สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันยายจันสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ยายจันเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยอยากมาบอกสู่ฟัง บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นว่า ยายคือไปไสหลายงวดแต่คือบ่เห็นมา เพิ่นว่า โอ้ย ยายไปอยู่กรุงเทพฯ ยายไปอยู่กับลูกสาว เพิ่นว่า ไปอยู่กับลูกสาวก็เลยบ่ได้ค่อยอยู่บ้าน บัดนี้เพิ่นลงมาครับ เพิ่นลงมาบ้าน ก็เลยได้เจอกัน งวดนี้วันที่ 16 มิถุนา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง บ่าวหน่องก็ถามว่า เอา ยายคือได้ลงมา โอ้ย ยายลงมาเฮ็ดบุญให้น้องสาว เพิ่นว่า ยายฝันเห็นมัน มันมาบอกเลขยาย แต่บ่ฮู้ว่าสิถืกบ่ เพราะว่าก่อนยายสิลงมาเฮ็ดบุญนี่ละ มันไปบอกฝัน มันไปบอกเลขยายอยู่กรุงเทพฯ เพิ่นว่า เพิ่นว่ามันคือไปถืกบุญนี่ เพิ่นว่า มันบ่เคยไป มันคือไปถืก <laughs> บ่าวหน่องก็เลย โอ้ย จะเป็นยายบอกคือเนาะ ซั่น เขาก็สิไปได้ทั่วตัว เขามีจิตว่าซั่น เขาสิไปได้ทั่วตัว บัดนี้ในความฝันนั่น เพิ่นว่าน้องสาวมาหา เพิ่นว่าน้องสาวมาหา บัดนี้ยายนั่นตั้งใจว่าสิมาเฮ็ดบุญให้เพิ่นอยู่แล้ว เพิ่นผัดไปหายายก่อน บัดนี้ยายเพิ่นก็เลยว่า เอื้อย เพิ่นว่า น้องคือมาคึดฮอดเจ้าแท้ เพิ่นว่า ก็เลยว่า โอ้ย เอื้อยก็คึดฮอดเจ้าคือกันล่ะ เพิ่นว่า ต่างคนก็ต่างคึดฮอดกัน บัดนี้เอื้อย เพิ่นว่า เอื้อยสิเมือบ้านอยู่ เพิ่นว่า เอื้อยสิเมือบ้าน เอื้อยสิไปเฮ็ดบุญให้เจ้าอยู่ เพิ่นว่า บัดนี้พอเว้าแล้วปุ๊บ น้องเพิ่นก็น้ำตาไหล เพิ่นว่า น้องเพิ่นก็น้ำตาไหล บัดนี้ เพิ่น มันมีกระเป๋าอยู่ใบหนึ่งห้อยอยู่ มันมีกระเป๋าอยู่ใบหนึ่งห้อยอยู่หั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกเอื้อยเพิ่น เอื้อย เจ้าอย่าลืมเอากระเป๋าใบนั้นไปนำเด้อ เพิ่นว่า พอบัดนี้ เอื้อยเพิ่นก็ถาม ยายจันก็ถามล่ะ กระเป๋าใบใดล่ะ นั่นเด้ ห้อยอยู่นั่น เพิ่นว่า ห้อยอยู่นั่น บัดนี้มันเป็นกระเป๋าของน้องสาว แต่ว่ายายนั่นลาวเอามาใส่โดนแล้ว ลาวก็เลยห้อยไว้ ลาวก็เลยว่า เออ เดี๋ยวสิเอาไปนำดอก พอบัดนี้ พอเว้าแล้วปุ๊บว่ากระเป๋าใบนั้น เพิ่นว่า เอื้อยเจ้าเห็นเลขบ่อยู่ในกระเป๋านั่น เพิ่นว่า เลขอีหยังล่ะอยู่ในกระเป๋า บัดนี้เพิ่นก็ว่า เจ้าก็ลองไปเปิดเบิ่งเด้อ ว่าซั่น เจ้าไปลองเปิดเบิ่ง เลขอยู่ในกระเป๋า เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดนี้ พอเว้าแล้วเพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็เลยเว้าให้ลูกสาวฟัง ว่าน้ามึงมาเข้าฝันกู เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเว้าสู่หลาน เอ้ย สู่ลูกเพิ่นฟัง เพิ่นก็มาว่า มันว่ามันมีเลขอยู่ในกระเป๋านั่น เพิ่นว่า แม่ก็ไปเบิ่งแล้ว แม่ก็เบิ่งในกระเป๋า พลิกเบิ่งในกระเป๋าก็คือจั่งบ่มีเลข เพิ่นว่าซี้ พอบัดนี้ ลูกสาวเพิ่นก็เลยว่า ไส เพิ่นก็เลยไปเปิดเบิ่งในกระเป๋า มันมีกระดาษใบน้อยอยู่ในกระเป๋า แม่ลาวว่า เอ้า กระดาษอีหยัง มันคือมาอยู่ในกระเป๋านี่ แม่ใช้มานี่โดนเติบแล้ว แม่คือบ่เคยเห็นกระดาษใบนี้ ว่าซั่น เพิ่นก็เลยเปิดเบิ่งเลข โอ้ เพิ่นก็เลยเปิดเบิ่งกระดาษใบนั้น มันมีเลขอีหลีครับ มันมีเลขอีหลี เลข เพิ่นว่า แม่ก็บ่เชื่อเด้บ่าวหนอง จั่งใดมันจั่งมีเลข กระเป๋าใบนี้แม่ก็ใช้มาเป็นปีแล้วเด้ แม่บ่เคยเห็นกระดาษใบนี้จักเทื่อ เพิ่นว่า จนน้องมันมาเข้าฝันนี่แหละ บอกว่า มันมีเลขอยู่ในกระเป๋า ตอนแรกแม่ก็บ่เชื่อเด้ แม่ก็เลยให้ลูกสาวเบิ่ง บ่าวหนองก็เลยว่า บ่แม่นเพิ่นสิมาบอกเลขอีหลีบ่ ว่าซั่น เลขตัวใดล่ะแม่ <laughs> ฟ้าวเลย ฟ้าวถามหาเลขเลย เลขลาวเขียนให้ มันเขียนอยู่ในกระดาษ ตัวเดียวเลย 895 เพิ่นว่า 895 บ่าวหนอง 895 ตัวเดียวเลย ว่าซั่น บ่าวหนองเลยว่า ก็บ่แน่เด้ เผื่อเพิ่นมาบอกเลขเนาะ ว่าแม่สิมาเฮ็ดบุญ ก็อาจสิอยากให้แม่ได้เลขก็ อยากให้แม่ถืกเลขก็ได้ ไผสิฮู้ บ่าวหนองบอกเพิ่นซี้นะ เพิ่นว่ามันก็บ่แน่แล้ว เพิ่นว่า ลองเบิ่งเด้อบ่าวหนองเด้อ 895 เพิ่นว่า โตเดียว เพิ่นว่า บัดนี้บ่าวหนองก็เลยถามอายุ อายุน้องสาวแม่เท่าใด อายุน้องสาวแม่นั่น 59 ปี มันห่างกับแม่ 10 ปี แม่ 69 แต่ว่าเกิดปีเดียวกัน โอ้ เกิดเดือนเดียวกัน แต่คนละปี เพิ่นว่า เกิดปีเดียวกัน แต่คนละปี แม่ 69 มัน 59 แม่เพิ่นก็ว่า ก็ลองเบิ่งเด้อ ลาวว่า เผื่อมีโชคไปนำกัน อ้าว ก็ลองเบิ่งครับเด้อ เลขฝันแม่จันครับ ฝันเห็นน้องสาว น้องสาวบอกเลขว่าเลขอยู่ในกระเป๋าว่าซั่น ตัวเดียวเม็ดเดียว 595 เอ้ย 895 ว่าซั่น ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 16 มิถุนา 67 บ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขมันสิเข้าหรือบ่เข้า แต่ว่าเพิ่นเว้าสู่บ่าวหนองฟัง บ่าวหนองก็เลยมาเว้าสู่ฟัง จั่งใดเฮามารับโชคไปนำกันกับแม่จันเพิ่นครับ งวดนี้ ตัวเลขสิเป็นตัวใด บ่มีผู้ใดบอกได้ เดี๋ยวบ่าวหนองสิถวายรถตาไค แล้วก็สิเอาเลขมาบอกทุกคนนะครับเนาะ หลายคนเพิ่นอยากเห็นเลขรถตาไค เลขรถนั่น โอ้ รถนั่นหลายคันโพดล่ะ แต่ว่าเลขนั่นมีอยู่สองคัน เบิ่งแล้ว มีอยู่สองคัน เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง งวดวันที่ 16 นี่ล่ะ สิเอามาให้เบิ่งเนิ่นๆ เพราะว่าหยัง สิได้ไปหาลอตเตอรี่ ย่านมันอั้นนะ สิเอามาให้เบิ่งแล้วก็ฟ้าวไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ จั่งใดงวดนี้เลขสิเป็นตัวใด ก็มีผู้ใดบอกได้ครับ แต่ว่าเลขเบิ้ลอย่าถิ่มเด้อ เลขเบิ้ลอย่าถิ่ม บ่แน่เด้ อาจสิมาเลขเบิ้ลก็ได้ ลมครับ คือฝนสิตกนี่ล่ะ ฟ้าครึมๆ คือฝนสิตกนี่ บ่าวหน่องนั่งอยู่กระท่อมปู่ จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน งวดวันที่ 16 มิถุนา 67 โอ้ย ลมแฮงครับ ลมแฮง ตกลงมาคักๆ เนี่ยนะ ฝนนี่แหม บ่ตกจักเทื่ออยู่นี่ ตกมาพอ บ่พอเปียกย้อน ตกลงมาแฮงเปียง พอได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแด่ โอ้ย ลมแฮงครับ โอ้ย บรรยากาศดีแฮง บรรยากาศดีแฮง เดี๋ยวบ่าวหน่องฟ้าวอัดคลิปแล้ว บ่าวหน่องก็สิฟ้าวเมือละ ย้านฝนตก <laughs> ฝนสิตกค่ำหัว จั่งใดงวดนี้ เข้ามารับโชคไปนำกัน กับแม่จัน แล้วก็หลายๆ คนที่ให้เลขไว้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเลขเจ๊ผ้าแดงมาแล้วล่ะ เดี๋ยวสิอัดคลิปให้เบิ่ง เพิ่นถืก 93 งวดว่าหั่น ถืกบ่แม่นน้อยเพิ่นว่า เอ้ย ซื้อทั้งสามโต แล้วก็ซื้อทั้งสองโต แต่ว่าเลขมันไปถืก 93 แล้วว่า ถืก 93 นี่จังแฮงว่าซั่น จั่งใดเดี๋ยวคอยติดตามครับ งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนานะครับเนาะ ลมแฮงมาแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สินั่งอยู่กระท่อมปู่นี่แหละจักคราว เดี๋ยวน้องจิ๊บสิมาหาปู่ น้องจิ๊บสิมาหาปู่ เดี๋ยว ต้นไม้ล้มเลย <laughs> ลมแฮง ต้นไม้ล้มเลย เดี๋ยวน้องจิ๊บสิมาหาปู่ เดี๋ยวเผื่อเพิ่นฝันหรือว่าเพิ่นได้เลขตัวใด เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันนะครับเนาะ จั่งใดสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี สุขสมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ เฮ็ดอิหยังก็ให้ประสบความสำเร็จสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ชีวิตมีแต่ราบรื่น มีแต่ความราบรื่นว่าซั่นเนาะ เปิดกระเป๋ายามใดมีเงินเต็มกระเป๋า เปิดกดเบิ่งบัญชียามใดก็มีเงินเต็มบัญชี ก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 16 มิถุนา 67 สวัสดีครับ